กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ พี่ขามาค่ะพี่วันนี้นะคะ นารีพระเครื่องนะคะนี่นะคะ add ID ไลน์ได้นะพี่นะที่เบอร์ 0638824958 นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้นะพี่นะ วันนี้นารีพระเครื่องนะคะ มีพาพี่เลือกหาเลือกชมก็หลากหลายรายการเช่นเดิมเลยนะคะ พี่ค่ะวันนี้นะวันนี้นะคะ พี่นารีพระเครื่องนี่ให้ดูเลยค่ะพี่นารีพระเครื่องนะมีพระพี่เลือกหาเลือกชมนี่เลยนะคะ หลากหลายรายการประมาณนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าถูกอกถูกใจพี่ๆที่จะหาของขวัญนะคะ แทนใจให้ลูกหลานช่วงปีใหม่ที่กำลังจะกลับมาเยี่ยมบ้านเลยนะพี่นะพาราละ100บาทของ EP ที่196นะพี่นะของวันที่11เดือน12นะพี่นะ11เดือน12 2568นะพี่นะโหบอกเลยว่าจุใจทุกองค์นะพี่นะรายการละ100บาทพาราเบาๆนะคะ พี่นะถึงมือ เขาเรียกว่าเป็นของขวัญรับขวัญแล้วกันนะแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรไปให้ แทนใจหรือว่าเป็นพุทธคุณให้แก่ลูกหลานนะคะ นี่นะคะน้องแนะนำเลยนะพี่นะมาเริ่มกันที่รายการที่1เลยนะคะ พี่ขารายการที่1ค่ะพี่นี่ค่ะพี่โอ้โหภาพแจ่มแววเลยนะพี่นะรายการที่1ค่ะพี่อันนี้นะพี่นะเขาเรียกว่าหลวง ไม่ใช่อาแปะลงสีนะคะ ที่ลงสีจังหวัดปทุมธานีนะพี่นะนี่นะคะ ส่วนใหญ่นะพี่นะที่เขาไปขอกันนะที่น้องเห็นเลยนะพวกค้าขายพี่ได้ตามเป้านะพี่นะแก้บนนะพี่นะบุญของบุญอีกนะพี่นะบางท่านนะแก้บนเป็นข้าวสารอาหารแห้งให้ผู้ยากไร้นะคะ นี่นะคะ ของท่านอาจารย์นะคะ อาแปะนะ ถ้าชอบองค์นี้นะคะ หรือว่าเอาไปเหมือนเพื่อลูกหลานนะคะ นี่นะคะเนี่ยพาราละ100บาทค่ะพี่พาราละ100บาทค่าจัดส่ง50บาททุกบ้านนะคะ กี่องค์ก็50บาทค่าจัดส่งนะคะ พี่ขานะ รายการต่อมารายการที่2ค่ะพี่อันนี้นะคะหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะ อันนี้นะพี่นะเทวดาเดินดินรุ่นแรกนะคะ พี่นะนี่นะคะพี่นะหลวงปู่สวงนะเป็นพระที่เขาเรียกว่าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะในยุคนั้นนะคะ พี่นะเป็นพระที่แบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีการมีแบบ คือหนูน้องเคยเห็นคลิปของท่านอะคือแบบเขาเรียกว่าไงอะ คืออยู่ในศีลจริงๆอะแบบท่านก็อยู่แบบศีลแล้วก็ทำแล้วก็แบบ เป็นพระบ้านๆท่านหนึ่งเลยนะคะ พี่นะอันนี้นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ น้องก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะคะ รายการนี้รายการที่2นะคะ แต่ว่าหนูน้องเคยเห็นคลิปผ่านตามา คือไม่ได้เคยเห็นคลิปผ่านตาตั้งใจดูนี่แหละ ก็เห็นมาหลายคลิปเหมือนกันที่แบบ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเคยถ่ายท่านมาให้ได้ดูได้ชมกันนะคะ อันนี้นะพี่นะหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะพี่ รายการที่3พี่นะอ่ะอันนี้นะพี่นะหลวงพ่อสดค่ะพี่พระดังพระดีนะคะพี่นะวัดปากน้ำนะพี่นะเป็นพระผงของขวัญนะพี่นะวัดปากน้ำค่ะพี่อันนี้นะพี่นะสวยสดงดงามเฉดเช่นเดิมพี่น้องบอกเลยพระน้องนะคะเป็นพระบ้านๆเก่าๆเดิมๆนะคะแต่ช่วงนี้ก็จะมีแบบมีการอันนี้เขาเรียกว่าคืนความสุขให้ประชาชนที่ให้ชาวพระเครื่องของน้องนะคะพี่นะพี่ๆนะคะหรือว่าลุงๆนะคะหรือว่าแต่ว่าน้องอยากให้เป็นพี่ทุกคนเลยเนาะก็เป็นพี่ให้น้องหน่อยแล้วกันนะคะพี่ขาอ่ะคุณพี่ทั้งหลายนะคะอันนี้นะคะหลวงพ่อ พระของขวัญนะพี่นะรายการนี้รายการที่3ค่ะพี่รายการนี้รายการที่3นะคะช่วงนี้ก็พี่ๆก็เป็นพี่ให้น้องหน่อยแล้วกันนะคะแล้วก็อุดหนุนน้องนิดนึงช่วงนี้ยอดเอ็นเกจน้องค่อนข้างตกไม่เปิดค่าการมองเห็นกันเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะพี่นะรายการต่อมารายการที่4ค่ะพี่ รายการที่4นะคะพี่นะอันนี้ด้านหลังนะคะยันหมื่นหมื่นยันนะพี่นะอันนี้นะพี่นะอันนี้นะคะดูจากรูปทรงสันฐานนะคะ เดาว่าเป็นพระพุทธชินราชนะพี่นะน้องเดาเท่านั้นนะพี่นะใช้คำว่าเดานะพี่นะเพราะบอกเลยว่า เนาะคือแม่ค้าค่ะแม่ค้าคนหนึ่งก็จะไม่ค่อยรู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะคะมีความชอบมีความสนใจค่ะพี่แต่ก็ เราก็ต้องขายหลากหลายไงเพราะฉะนั้นเรื่องความหลากหลายเราก็ศึกษาไม่หมดค่ะพี่เดี๋ยวพี่ๆท่านไหนนะคะบางท่านนะคะเคยโทรมา บางท่านนะคะได้คุยกับน้องก็มีการสอนบ้างอะไรบ้างน้องก็ชอบนะเวลาน้องไปตามบ้านคุณลุงหรือว่าคุณพี่ๆทั้งหลายที่น้องไปเหมามาเขาก็มีการสอนน้องบ้างนะคะก็จะได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆน้องก็จะได้มาแบบเนี้ยเวลาคุยในนี้แหละค่ะพี่ค่ะนะอันนี้ในการที่4นะพี่นะรายการที่4นะคะวันนี้น้องก็อยากคุยกับพี่ๆหน่อยเพราะปกติน้องก็จะบอกรายการที่1รายการที่2ใช่ไหมวันนี้น้องก็จะขอแบบคุยหน่อยเหงาค่ะพี่ค่ะเหงาเนาะทำงานเราก็นะ อ่ะช่วงนี้ก็นะหนักหนาเอาการนะพี่นะ อ่ะเราก็มาชมน้องนะคะเสียงเจ้าเจ้าคุยกับน้องซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างดูบ้างไม่ดูบ้างนะคะอันนี้ก็ประปรายกันไปนะพี่นะอันนี้รายการที่4ค่ะพี่ขาชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดองค์นี้นะคะพี่ขาองค์ถัดมานะคะองค์ที่5ค่ะพี่หลวงพ่อคูณค่ะพี่องค์ที่5หลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณนะพี่นะวัดบ้านไร่ค่ะพี่จังหวัดโคราชหรือว่านครบ้านเองนะคะพี่นะใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่อ่ะ น้องก็ไปไม่เป็นเลยทีเนี้ย เดี๋ยวน้องเคยไปเที่ยวนะคะจังหวัดโคราชนั้นรายการนี้รายการที่5ค่ะพี่นะหลวงปู่ทวดนะพี่นะ ไม่หลวงปู่ทวดจะทวดตลอดเลยหลวงพ่อคูณค่ะพี่ส่วนใหญ่น้องจะขายหลวงปู่ทวดซะส่วนใหญ่เนาะพอมันขายองค์อื่นน้องก็จะหลวงพ่อปู่ทวดตลอดเลยแต่องค์นี้หลวงพ่อคูณรายการที่5ค่ะพี่ขาชอบองค์นี้นะคะถูกใจองค์นี้นะดูให้ชอบแล้วก็ดูให้ใช่นะคะว่าถูกใจถูกใจถูกโฉลกหรือว่า ชอบเสียงหวานๆของแม่ค้าก็ซื้ออุดหนุนแม่ค้าได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าได้หา วัตถุมงคลนะคะ ถูกใจถูกใจให้พี่ๆนะคะ เหมือนเดิมเนาะรายการนี้รายการที่5นะคะ พี่ๆสั่งแล้วก็กรุณารับของน้องหน่อยนะจะไม่ได้สั่งแล้วก็หายนะพี่นะบางทีของตีคืนน้องบอกเลยว่าพี่ๆหลายขั้นก็คือตีของตีคืนหลายรอบแต่น้องไม่เคยบ่นไม่เคยด่านะบอกเลยว่าน้องไม่มีนิสัยอย่างนั้นแน่นอนนะอาจจะมีดุบ้างแต่ว่าน้องบอกเลยว่าคำด่าไม่มีออกมาแน่นอนนะคะคำไม่มีแต่คำแบบไม่มีบ่นด้วยค่ะแล้วก็ให้สั่งต่อด้วยเอาสิกับน้องนะน้องก็ใจถึงนะพี่ก็ต้องใจถึงกับน้องด้วยนะคะถ้าสั่งของน้องแล้วก็กรุณารับให้น้องหน่อยนะคะนี่รายการที่6ค่ะพี่ขารายการที่6นะคะพี่นี่รายการที่6สวยสดงดงามอย่างนี้นะคะขอรูปภาพเพิ่มเติม @ID Line น้องมาหรือสแกน QR code ต้นคลิปได้เลยนะเดี๋ยวน้องเอา QR code ให้ถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวจะทำให้พี่ๆสแกน QR code หรือว่าทำทุกอย่างให้ง่ายที่สุดเลยนะพี่นะเดี๋ยวน้องอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงท้ายคลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะพี่นะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะว่าน้องจะทำวิธีไหนได้บ้างให้พี่ๆติดต่อน้องขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้มากที่สุดนะคะพี่นะรายการนี้รายการที่6ค่ะพี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะล้อแม็กนะคะพี่นะล้อแม็กหลวงปู่โตะค่ะพี่ขา รายการต่อมารายการที่7ค่ะพี่ขา รายการที่7นะคะอันนี้นะพี่นะที่ดูจากรูปสันฐานนะคะนี่นะคะวัดแก้วพังรังใช่ไหม <laughs> ฟ้าสางเหรอวัดแก้วฟ้าสางนะคะพี่พระนครนะพี่นะ ปี07นะพี่นะอันนี้นะคะพี่เหรียญค่อนข้างเอาเหรียญค่อนข้างเก่านะพี่นะดูจากรูปพรรณสันฐานนะพี่นะ น้องบอกไม่ถูกเลยว่าเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อโสธรหรือเปล่าหรือว่าเป็นองค์ไหนนะพี่นะดูจากทรงแล้วที่น้องเคยเห็นมาน่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะน่าจะเป็นนะคะพี่ขานะรายการนี้รายการที่7ค่ะพี่ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดองค์นี้ได้เลยนะคะพี่อ่ะอันนี้นี่นะคะนะรายการที่7ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่8ค่ะพี่ค่ะอันนี้รายการที่8ค่ะพี่หลวงพ่อมั่นค่ะพี่พระอาจารย์มั่นนะคะหรือว่าหลวงปู่มั่นหลวงพ่อมั่นของเรานะคะด้านหลังนะคะพี่นะเป็นหลวงตานะคะพี่นะหลวงตานะคะหลวงตาบัวนะคะหลวงตามหาบัวค่ะพี่เป็นพระบ้านๆสไตล์บ้านๆนะคะเป็นเม็ดแตงสไตล์บ้านๆเลยนะพี่นะสวยเก่าเดิมอย่างนี้เลยนะคะพี่ขารายการนี้รายการที่8ค่ะอ่ะวันชอบองค์นี้ก็ถูกใจองค์นี้ก็จัดองค์นี้กันไปเลยนะพี่เราไม่ได้รีรอนะพี่นะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็จัดองค์ไหนนะคะน้องนะคะ ก็ไม่เคยดุไม่เคยว่าเลยนะพี่นะน้องตามใจบ้าง <laughs> อาจจะมีหลงเบอร์นะคะเพราะบางทีน้องทำงานอยู่คนเดียวเนาะอาจจะต้องแพ็คเองอะไรเองอาจจะเบอร์ส่งสลับกันคุณพี่อย่านี่เลยนะโทรบอกน้องกิ้งเดียวค่ะพี่เดี๋ยวน้องจัดการให้ทุกอย่างเลยนะคะแค่ขอตีของคืนให้น้องได้เลยนะคุยกับไปรษณีย์เดี๋ยวไปรษณีย์น้องจัดการเองนะพี่นะอันนี้พี่ก็ต้อง น้องก็ขอบคุณอนุเคราะห์ของพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะว่าช่วงนี้ก็นะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะพี่นะกดไลค์กดแชร์ให้น้องเยอะๆเปิดค่าการมองเห็นให้น้องหน่อยนะคะช่วงนี้แบบช่องน้องแบบค่อนข้างซบเซานะพี่นะน้องก็กลัวน้องหายจากที่นี่เหมือนกันก็พยายามฮึบใจสู้ทุกวันนะพี่นะมาเพื่อไลฟ์คลิปนะคะพี่นะบางวันก็ท้อแท้หัวจิตหัวใจนะพี่นะวันนี้นะคะเนาะอ่ะฮึบอีกรอบแล้วก็มาสู้กันอีกรอบรายการนี้รายการที่9นะคะพี่นะเป็นหลวงนี่รายการที่9นะคะพี่ขาอ่ะรายการต่อมานะคะรายการที่10อ่ะรายการที่10ค่ะพี่อันนี้รายการที่10นะพี่นะนี่ค่ะพี่รายการที่10ค่ะพี่อ่ะสวยสดงดงามเลยนะพี่นะรายการที่10ค่ะพี่ นี่นะคะพี่โห10นาทีแล้วค่ะพี่วันนี้น้องจะทะลุเป้าตัวเองหรือเปล่านะพี่นะรายการที่10ค่ะพี่บางทีบางท่านนะพี่บางท่านนะคะเห็นไหมพี่นะรอยร่องลึกนะคะพี่เก่าเดิมนะพี่นะดูสิอ่ะ น้องไม่อยากจะชี้นำพี่ๆเลยนะคะแต่ก็สวยจริงๆพี่องค์จริงนะคะเป็นองค์สีเหลืองๆอย่างนี้เลยนะคะตามรูปเลยนะคะหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะรายการที่10ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่11ค่ะพี่อันนี้นะพี่นะรายการที่11ค่ะพี่ขาอันนี้นะคะพี่นะเป็นรูปนะคะ พระพันปีหรือว่าแม่หลวงของเรานะคะรัชกาลที่9นะคะนี่นะคะพี่นะโอ้โหเพิ่งสวรรคตไปนะคะพี่นะเอาว่าเป็นที่ น้องก็เศร้าโศกเศร้าอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราน้องก็โตมากับเขาเรียกว่าคำสั่งสอนของทั้งรัชกาลที่9ทั้งสองพระองค์นะพี่นะอ่ะอันนี้รายการที่11นะคะพี่ขารายการที่11นะคะแต่อันนี้เป็นล็อกเก็ตสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะอันนี้นะพี่นะเป็นล็อกเก็ตนะคะอันนี้ไม่น่าจะเป็นทองแท้นะคะพี่อันนี้รายการที่11ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่12ค่ะพี่คะรายการที่12นะคะพี่นะแน่นอนรายการที่12เป็นพระปิดตานะคะยันยุ่งนะคะพี่นะพระปิดตายันยุ่งค่ะพี่ของหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบได้นะพี่นะของหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบได้นะพี่นะน้องไม่ทราบที่มาจริงๆนะพี่นะรายการนี้รายการที่12ค่ะพี่รายการนี้รายการที่12นะคะพี่ดูรอยจานนะคะมีไม่ใช่รอยจานเขาเรียกว่ามี ลงเคลือบเขาเรียกอะไรแผ่นทองใช่ไหมลงหน้าทองหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะไม่น่าแต่ว่าน่าจะแปะแผ่นทองไว้นะเพื่อรักษาผิวหน้าผากแล้วก็ดูเห็นไหมมีคราบแบบเนี่ยเห็นไหม คราบลึกคราบอะไรยังชัดเจนนะพี่นะคราบลึกคราบอะไรยังชัดเจนนะพี่นะยังลึกยังสวยยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะคะรายการต่อมารายการที่13ค่ะพี่รายการที่13นะคะพี่นะอันนี้นะพี่นะอันนี้รายการที่13ค่ะพี่ รายการที่13แล้วค่ะพี่ค่ะไม่ต้องน้อยจิตน้อยใจนะวันนี้ก็อยู่กับน้องยาวๆสักหน่อยน้องจะขอสัก20นาทีพี่ๆอยู่กับน้องให้ได้นะพี่นะอันนี้นะพี่นะอันนี้เป็นพระนางพญาค่ะพี่พ แต่ว่าองค์นี้เป็นองค์สีดำนะพี่นะเห็นไหมเป็นคราบขาวๆองค์ดำเลยอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่13ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่14ค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะวัดพระโคนะพี่นะหลวงปู่ทวดวัดพระโคค่ะพี่นี่นะคะพี่นะอันนี้นะคะ ไม่ใช่สมั้งน้องว่า <laughs> อ่ะอันนี้นะคะมีเลขโค้ดนะคะมีปั๊มตรงนี้นะพี่นะนี่นะคะเรื่องรุ่นเลื่อนยศเรื่องศักดิ์นะพี่นะเลื่อนยศนะคะพี่นะป้องกันภัยนะพี่นะอ่ะชอบองค์นี้ก็จัดองค์นี้รายการที่14ค่ะพี่องค์ถัดมานะคะพี่นะรายการที่15ค่ะพี่ค่ะรายการที่15นะคะนี่ค่ะ สวยไหมคะพี่สวยแน่นอนค่ะพี่ สวยแน่นอนนะคะรายการนี้นะคะรายการที่15ค่ะพี่นี่นะคะพี่เราก็ชอบองค์นี้ก็จัดองค์นี้นะพี่นะน้องบอกเลยนะคะทุกวันนี้แบบ ทำด้วยใจล้วนๆแล้วนะพี่นะถ้าองค์ละร้อยก็คือต้องทำด้วยใจเท่านั้นนะคะพี่ค่ะ <laughs> อ่ะรายการนี้รายการที่15นะพี่นะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะรุ่นทรัพย์ เศรษฐีนะพี่นะ วัดถ้วยน้ำนะพี่นะวัดถ้วยน้ำนะพี่นะไม่อันนี้หลวงพ่อเงินวัดถ้วยน้ำนะคะพี่ขาอ่ะรายการต่อมานะคะรายการที่16ค่ะพี่เป็นพระ เป็นหลวงพ่อวลานะพี่นะหลวงพ่อวลานะพี่นะอันนี้เป็นครุฑค่ะพี่พญาครุฑนะพี่สื่อถึงอำนาจนะคะบารมีอย่างแท้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่16นะพี่นะรายการนี้รายการที่16ค่ะพี่ขาอ่ะอันนี้นะคะสื่อถึงอำนาจบารมีนะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี4ใช่ไหม47นะพี่นะ2547ค่ะพี่ขาหลวงพ่อท่านวลานะพี่นะ วัดโพทองค่ะพี่อันนี้เนี่ยน้องเคย พระของท่านเนี่ยเพิ่งมาดังช่วงหลังๆนะพี่นะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกวัยรุ่นที่เขาจะชอบสะสมกันเนาะแต่ก็พี่ก็ลองซื้อเก็บไปให้ลูกหลานก็ได้นะคะเอาไปใส่กรอบห้อยขึ้นคอให้เด็กวัยรุ่นอาจจะชอบนะคะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเรื่องของบารมีเนาะพี่นะมันก็อยู่ที่คนชอบอยู่ที่คนใช่นะพี่นะเราก็อยู่ที่แบบ เอาไปฝากลูกหลานแล้วกันอย่างนี้แล้วกันน้องก็พูดพร่ำพำเพลงไปเยอะแยะเลยนะพี่นะอ่ะรายการต่อมารายการที่17ค่ะพี่รายการที่17นะคะหลวงปู่เอี่ยมค่ะวัดสะพานสูงนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่นะองค์นี้ก็สวยสดงดงามเฉดเช่นเดิมนะพี่นะองค์นี้ก็สวยสดงดงามเฉดเช่นเดิมนะคะหลวงนี่นะพี่นะ สวยสดงดงามเฉดเช่นเดิมค่ะพี่เนาะพระน้องเป็นพระค่อนข้าง ค่อนข้างเก่าเห็นไหมพี่ ก็คือมาสภาพไหนน้องก็ขายตามสภาพอะพี่ขา รายการน้องก็จะไม่มีการไปใส่กรอบบางทีอาจจะมีบางองค์ที่เอาไปใส่กรอบแล้วขายขึ้นราคาอาจจะมีค่ะ แต่ก็น้อย เพราะว่าต้นทุนมันค่อนข้างสูง แค่นี้ก็สูงไม่ไหวแล้วเนาะ รายการต่อมารายการที่18ค่ะพี่ อันนี้นะคะร5ค่ะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวร5นะพี่นะ ด้านหลังนะคะ เป็นเทวดาน้องไม่มั่นใจว่าเป็นเทวดาหรือเปล่านะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี12นะพี่นะ สร้างขึ้นเมื่อปี12นะคะพี่นะ พิธีหล่อ หล่ออะไรเนี่ย พระ ปากน้ำ ประเสริฐเหรอ อันนี้นะพี่นะ มันเป็นตัวหนังสือที่ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่แล้วเนาะตามกาลเวลาพี่ปี12เลยนะพี่นะ12ตอนนี้ก็68นะพี่นะโอ้อันนี้ก็ร่วม50ปีแล้วนะเหรียญก็ค่อนข้างเก่ามากแล้วนะพี่นะแต่ก็ยังมีความแบบ ทองดำลงแดงอ่ะพี่นะอ่ะรายการต่อมานะคะนี่ค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่วัดช้างให้นะพี่นะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะเหรียญเตารีดนะพี่นะหลังหนังสือนะพี่นะหลังหนังสือนะคะพี่องค์นี้ก็สวยเหมือนเดิมนะพี่นะ วัดช้างให้นะพี่นะอ่ะชอบองค์นี้ก็จัดองค์นี้นะพี่นะเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีปีพศบอกอะว่าเป็นปีไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีปีพศบอกน้องก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นขององค์ไหนนะคะหรือว่าวันที่เท่าไหร่นะคะรายการต่อมานะคะรายการนี้ค่ะ รายการต่อมานะคะพระปิดตาวัดประดู่ชิมพลีหลวงปู่โตะนะพี่นะเป็นพระปิดตาวัดประดู่ชิมพลีหลวงปู่โตะค่ะพี่อันนี้ก็อ่ะ สวยสดเหมือนเดิมนะพี่นะ เราก็นะตามสภาพรูปเลยพี่น้องขายตามสภาพนะพี่นะมายังไงน้องขายอย่างนั้นนะคะไม่มีการแต่งเติมอะไรทั้งนั้นนะพี่นะเพราะว่า ก็ไม่รู้จะเอาไปใช้แต่งเติมอะไรเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะก็ขายตามสภาพพี่มาแบบกรอบน้องก็ขายไปแบบกรอบอาจจะมีการใส่กรอบเพิ่มเติมก็มีบางองค์น้องก็เอาไปใส่กรอบเอาไปใส่กรอบให้จะได้สวยๆขายได้ราคาที่สูงขึ้นแต่มันก็ทุนมันก็จะสูงตามอย่างเงี้ยน้องก็กลัวพี่ๆหลายท่านไม่ไหวส่วนใหญ่ก็จะขายตามสภาพนะพี่อ่ะรายการนี้นะพี่นะรายการที่20ค่ะพี่รายการที่20นะคะพี่ค่ะรายการต่อมารายการที่21ค่ะพี่รายการที่21นะคะเป็น อันนี้เป็น ไม่มั่นใจว่าเป็นพระปิดตาหรือไม่น่าจะเป็นพระปิดตานะพี่นะน้องไม่ทราบที่นะพี่นะแต่เป็นเนื้อ เมฆพัดนะพี่นะน่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดสวยเก่าเดิมอย่างนี้เลยพี่นะคะอ่ะรายการนี้รายการที่21ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่21ค่ะรายการต่อมารายการที่22นะคะพี่นะรายการที่22ค่ะ อันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่นะ อันข้างหลังเนี่ยน้องไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าเงินทองหรือเปล่านะไม่มั่นใจเลยตรงเนี้ยไม่มั่นใจจริงๆนะพี่นะแต่ตรงนี้เขียนว่าหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะพี่นะรอยนี่ตะรอยตะไบสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะรายการที่22ค่ะพี่รายการต่อมาค่ะพี่อะ องค์นั้นอาจจะไม่สนใจมาสนใจองค์นี้ก็ได้พี่นะองค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ เอี่ยมนะคะเลขที่23นะพี่นะจำเลขให้แม่นแล้วก็บอกเลขให้น้องให้แม่นด้วยนะพี่นะน้องจะได้ป้องกันการส่งผิดนะพี่นะก็ เราก็ป้องกันพี่ก็ป้องกันน้องอ่ะ จัดกันให้เต็มแน่นเหนียวนะคะทางน้องก็ บางครั้งบางคราวก็มีการส่งผิดขึ้นมานะ ก็อาจจะแบบต้องขออภัยพี่นะณเบื้องต้นเลยอ่ะน้องก็ไม่รู้น้องทำไงบางทีส่งผิดไปแล้วลูกพี่โทรมาบางที โอ้โหวุ่นวายอะบอกเลยถ้าส่งผิดก็คือน้องก็คือผิดด้วยแล้วก็รู้สึกแบบไม่ชอบตัวเองด้วยเนาะแต่ก็จะพยายามแก้ไขพี่พยายามแก้ไขให้ดีที่สุดนะคะพี่อย่ากดข้องงใจน้องนะคะพี่นะถ้าอยากได้หรือว่ายังไงเนี่ย แบบมันอยากได้จริงๆน้องก็จะเคลียร์มาให้ได้พี่นะอาจจะโดนลูกค้าอีกท่านหนึ่งด่าหรือพี่ๆอีกท่านหนึ่งด่าน้องก็ยอมค่ะพี่ขาอะเพราะว่าเราก็รู้อยู่พระถูกโฉลกจริงอะไรจริงนะพี่นะบางทีแบบโอ้โหกว่าจะเจอพระที่ถูกใจนะคะราคาที่ย่อมเยานะก็หายากนะพี่นะอันนี้น้องก็ต้อง ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะถ้าเกิดส่งผิดหรือว่าอะไรนะรายการนี้นะพี่นะรายการที่23ค่ะพี่รายการนี้รายการที่23ค่ะรายการต่อมารายการที่24ค่ะพี่คะนี่นะคะพี่คะนี่นะคะพี่คะรายการที่24ค่ะพี่อ่ะอันนี้เป็นหลวงปู่โตะนะคะเป็นเนื้อโลหะเนื้ออะไรอันเนี้ยน้องไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรอ่ะเป็นเนื้ออะไรอ่ะแต่หนักมากอ่ะ โลหะแน่นอนอ่ะเนื้อทองแดงไม่น่า จะเป็นทองแดงเลยเหรอแต่ว่าเป็นเนื้อที่หนักมากอ่ะพี่เอาพูดอย่างนี้พูดตรงๆเป็นเนื้อที่แบบค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะ ก็องค์นี้ก็มีหลายกรัมอยู่อะเอาตรงๆอะมีหลายกรัมอะที่น้องจับเนาะอ่ะรายการนี้รายการที่24ค่ะพี่รายการนี้รายการที่24นะคะรายการต่อมารายการที่25ค่ะพี่อันนี้นะพี่นะโอ้โห20นาทีแล้วพี่วันนี้น้องแบบ30รายการ20นาทีก็เก่งเหมือนกันนะรายการที่25ค่ะพี่ค่ะอ่ะ อันนี้นะพี่นะ นี่ รายการที่25ค่ะพี่ สวยไหมคะพี่สวยนะคะพี่น้องบอกเลยว่า สวยตามรูปแบบเลยค่ะพี่ รายการนี้นะคะรายการที่25นะพี่นะอันนี้อ่ะ หลวง พระ หลวงพ่อ พระพุทธชินราชนะพี่นะรายการที่25ค่ะพี่อินโดนะพี่นะรายการต่อมารายการที่26ค่ะพี่อ่ะอันนี้นะพี่นะ อันนี้ปี38นะพี่นะหลวงพ่อโสธรนะพี่นะปี38นะพี่นะ สวยค่ะพี่ นี่นะ รายการที่26ค่ะพี่ค่ะรายการต่อมารายการที่27นะคะพี่อันนี้หลวงพ่อจงค่ะวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะจังหวัดอยุธยาค่ะพี่อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะพี่นะสวยตามเนื้อเรื่องตามภาพตามอันนี้เลยเนาะนี่อ่ะ โอเค รายการต่อมานะคะรายการที่28ค่ะพี่อันนี้เป็นพระอะไรเอ่ยน้องไม่ทราบที่นะพี่นะพระไม่ทราบที่จริงๆนะคะแต่ว่าดูแลเก่าเก่าตามสภาพเลยพี่อันนี้นะคะดูจากรูปลักษณ์นะคะอ่ะมี10ปี20ปีอัพแน่นอนนะพี่นะเราก็ว่ามันสมัยนี้ก็คงไม่มีการทำพระแนวนี้ขึ้นมาแล้วเนาะอาจจะเป็นยุคเก่าๆยุคเดิมๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะพี่ขารายการนี้รายการที่28ค่ะพี่คะอ่ะรายการต่อมารายการที่29ค่ะพี่รายการที่29นะคะพี่อ่ะ นี่ค่ะพี่ รายการที่29นะพี่นะ อันนี้นะพี่นะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ บางทีน้องก็ลืมชื่อพระมันสมองตื้อตอนเช้าๆก็สมองตื้ออย่างเงี้ยแหละพี่อะแต่ว่าถ้าพี่ๆท่านไหนชอบองค์นี้ก็จัดองค์นี้ได้แต่น้องจะขายรูป ขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องได้เลยนะคะพี่รายการต่อมานะคะรายการที่30ค่ะพี่รายการสุดท้ายแล้วค่ะพี่ค่ะ <laughs> รายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่อันนี้นะพี่นะเป็นของหลวงปู่ทิมค่ะพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะจังหวัดระยองค่ะพี่อันนี้นะคะพี่เป็น พระนาคปกนะคะไม่ตัดปีกนะพี่นะอ่ะอย่างนี้เลยนะคะมาพร้อมถุงเก่าเดิมอย่างนี้เลยนะคะพี่ อ่ะ รายการที่30ค่ะพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็จัดองค์นั้นเลยนะคะนี่นะคะพี่นะฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะหรือโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0638824958 กันได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้น้องก็มีพาพี่ๆเรื่องหาเรื่องชมก็คือหลากหลายรายการรายการละ100บาทนะพี่นะรายการละ100บาทเช่นเดิมนะพี่นะช่วงนี้ก็100บาทนะพี่นะจัดโปรโมชั่นพี่ๆนะคะได้มาจบจับจ่ายนะพี่นะหรือว่าพาราเบาๆอย่างนี้นะพี่ๆนะคะเพื่อไปแบบหาเป็นของขวัญให้ลูกให้หลานช่วงปีใหม่อย่างนี้นะคะบางท่านหนูก็เข้าใจว่าเพิ่งลูกหลานก็ไม่ค่อยกลับมาปีละครั้งสองครั้งก็อยากมีของติดไม้ติดมือฝากลูกฝากหลานอย่างนี้ก็อันน้องก็แนะนำเป็นพระ เครื่องรางแล้วกันค่ะนะวันนี้น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ